สีเล็บมงคล เสริมดวงความรักและโชคลาภ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มือเป็นอวัยวะที่ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆ ที่อาจจะนำความเจริญมาสู่ชีวิตได้ นอกจากแหวนและกำไลเสริมเฮงแล้ว สีเล็บก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับมือได้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะทาเล็บสีอะไรดี ความรักจึงจะเฮงจะปัง โชคลาภจึงจะพุ่งเข้าใส่ คนที่เกิดวันศุกร์ สีเล็บที่ถูกโฉลกและเสริมความรักให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ก็คือสีดำ สีม่วง สีน้ำตาล หรือสีโทนเข้มอะไรก็ได้ แต่ถ้าต้องการดึงดูดโชคลาภ ต้องทาสีโทนชมพูหรือสีแดงอ่อนๆจะดี แถมสีแดงนี้จะช่วยส่งเสริมอายุ ว่ากันว่าจะช่วยปัดเป่าโรคร้ายไม่ให้มากล้ำกลาย หวังว่าเกร็ดความรู้นี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ